สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการ 10 ความเชื่อคือพลังเคลื่อนภูเขา ของอาจารย์วีรชัยและอาจารย์ชวนพิศโกแวร์ แห่งคริสตจักรร่มเย็นพัฒนาการ 17 กรุงเทพ ท่านได้แบ่งปันในตอนที่ 9 ความเชื่ออย่างสุดใจ ในชีวิตของเรามีพลังอยู่ 3 อย่างคือพลังกาย ซึ่งทำให้เราสามารถ แบกหรือยกสิ่งของต่างๆได้ 2. พลังสติปัญญามนุษย์มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆ ปัญหาทำให้เรามีปัญญามากขึ้น คริสเตียนจึงไม่กลัวปัญหา พลังปัญญาได้ช่วยเราให้รอดพ้นจากวิกฤตเหตุการณ์ต่างๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า 3. พลังความเชื่อ มีบางสิ่งที่เราไม่สามารถใช้ปัญญา ความรู้หรือความเข้าใจแก้ไขได้ แต่เรารอดพ้นและดำรงชีวิตอยู่ได้ก็เพราะความเชื่อ ถ้าปราศจากความเชื่อเราจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็สามารถเผชิญพรุ่งนี้ได้ เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากินนั้นมีพิษร้ายหรืออันตรายหรือไม่ แต่เราก็กินได้เพราะเรามีความเชื่อ ถ้าเราไม่มีความเชื่อเราก็จะกลายเป็นคนอ่อนแอและเป็นโรคประสาท เพราะเราจะหวั่นไหวหวาดกลัวในทุกสิ่ง ความเชื่อจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตเรา ถ้าเราสามารถรักษาความเชื่อ ความเชื่อก็จะรักษาเรา หลายคนที่สูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิต ก็เพราะเราสูญเสียความเชื่อ ผมได้ชวนพิษวันนี้จึงอยากจะขอหนุนใจท่านให้รักษาความเชื่อไว้ให้มั่นคง ถ้าท่านสามารถรักษาความเชื่อ ท่านก็จะสามารถรักษาชีวิตของท่านได้อย่างดี และความเชื่อจะรักษาชีวิตของท่านตลอดไป ผมได้ชวนพิษอยากจะขอยกตัวอย่างผู้ที่มีความเชื่อ ซึ่งสมควรนำมาศึกษา เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างแก่พวกเราทุกๆคน ด้วยปรากฏดังที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมมาระโก บทที่ 5 ข้อที่ 25 ถึงข้อที่ 34 ว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคตกโลหิตได้12 ปีมาแล้ว ได้ทนทุกข์ลำบากมามาก มีหมอหลายคนมารักษา และได้เสียทรัพย์จนหมดสิ้น โรคนั้น ก็มิได้บรรเทาแต่ก็กำเริบขึ้น ครั้นผู้หญิงนั้นได้ยินถึงเรื่องของพระเยซู เขาก็เดินปะปนกับประชาชน ที่เบียดเสียดข้างหลังพระองค์ และได้ถูกต้องฉลองของพระองค์ เพราะคิดว่า ถ้าเราได้แตะต้องแค่ฉลองของพระองค์ เราก็จะหายโรคได้ ในทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุดแห้งไป และผู้หญิงนั้นรู้สึกว่าตัวว่าโรคร้ายได้หายบัดเดี๋ยวนี้นั้นแล้ว พระเยซูทรงรู้สึกว่า ฤทธิ์ซ่านออกมาจากพระองค์แล้ว จึงเหลียวหลังตรัสว่า ใครถูกต้องเสื้อของเรา ฝ่ายเหล่าสาวกก็ทูลว่า พระองค์ทรงเห็นแล้วว่าประชาชนกำลังเบียดเสียดพระองค์ และพระองค์ก็ยังทรงถามอีกว่าหรือว่าใครถูกต้องเรา แล้วพระเยซูทอดพระเนตรดูรอบ ประสงค์จะเห็นผู้หญิงที่ได้กระทำสิ่งนั้น ฝ่ายผู้หญิงนั้นก็กลัวจนตัวสั่น พอรู้เรื่องที่เป็น แก่ตัวนั้น จึงมากราบลงทูลแก่พระองค์ตามจริงทั้งสิ้น พระองค์จึงตรัสแก่ผู้หญิงนั้นว่า ลูกเอ๋ย ที่เจ้าหายโรคนั้น ก็เพราะเจ้าเชื่อ จงไปเป็นสุขและหายโรคนี้เถิด พระเยซูทรงสนพระทัยและประสงค์จะรู้ว่าใครมาแตะต้องชายฉลองพระองค์ จนเป็นเหตุให้ฤทธิเดชของพระองค์ ซ่านออกมาจากพระวรกาย ฤทธิ์ของพระองค์พระเยซูคริสต์ยังคงซ่านอยู่ในวันนี้ ผมเชื่อว่าคนที่มีปัญหา คนที่ถูกโรคภัยเบียดเบียน และคนที่ทนทุกข์ทรมานนั้น มีข่าวดีมาถึงพวกท่านแล้ว นั่นคือฤทธิ์ของพระเยซูก็ยังคงซ่านอยู่และพร้อมจะซ่านเข้าไปในร่างกายของท่าน โดยการนำการบำบัด การปลดปล่อยการเปลี่ยนแปลงการช่วยเหลือ และการแก้ไขมาสู่ท่าน ผมและชวนพิษเชื่อว่ามีหลายคนประสงค์จะได้สัมผัสกับฤทธิ์อำนาจเหล่านี้ ดังมีกล่าวไว้ในข้อพระคัมภีร์ข้างต้นว่า หญิงคนที่เข้ามาสัมผัสชายฉลองพระองค์ของพระเยซูนั้นได้รับคำตอบ นางได้รับอิสระจากโรคภัยไข้เจ็บที่ผูกมัดและเบียดเบียนนางมาเป็นเวลานาน ให้เรามาศึกษาเกี่ยวกับชีวิตของผู้หญิงคนนี้ ด้วยกันนะครับ คือ หนึ่งบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นโรคโลหิตตกมาเป็นเวลา12 ปีแล้ว ในหมู่ชาวยิวนั้นถือว่าโรคนี้เป็นโรคที่สกปรก คนเป็นโรคเรื้อนควรจะอยู่ในที่กักกัน และถ้าคนอื่นรู้ว่าคนใดคนหนึ่งเป็นโรคนี้ เขาหรือเธอก็อาจจะถูกหินขว้างจนตายได้ ดังนั้นเราจึงสามารถจินตนาการได้ว่า นางมีความทุกข์ใจมากเพียงใด นางทนทุกข์มา12 ปีเต็ม ซึ่งหมายความว่านางอยู่กับปัญหาเรื้อรังมานานถึง12 ปีแล้ว เช่นเดียวกัน บางคนที่อาจจะเคย ติดอยู่กับปัญหาที่ทรมานจิตใจมายาวนาน ขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิตกกังวลต่อปัญหาของตนเอง หรือจะเป็นทุกข์ที่คิดว่าคนอื่นจะคิดถึงตนอย่างไร อย่างไรก็ตาม ความอดทนต่อความทุกข์ของแต่ละคนก็ยาวนานไม่เท่ากัน บางคนเพียงแค่1 ปีก็ยอมแพ้ บางคนอาจทนได้ถึง5 ปี แต่หญิงคนนี้ทนอยู่กับปัญหาถึง12 ปี ซึ่งสร้างความประทับใจแก่ผมมาก เพราะนางเป็นคนเข้มแข็ง และมีความมั่นคงในจิตใจอย่างมาก นางยังไม่อยากตายง่ายๆ นางอยากมีชีวิตอยู่ ทุกวันนี้มีคนมากมายอยากตาย ตามโรงพยาบาลต่างๆ จึงต้องมีนักจิตวิทยา หรือจิตแพทย์ประจำอยู่ เพราะถ้าคนป่วยไม่สู้เพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ก็เป็นการยากที่คนคนนั้นจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ จากบทเรียนนี้เราจะได้เห็นคนสองประเภท ประเภทแรกคือพวกที่ความหวังในชีวิตได้ตาย แม้ว่าขณะยังมีชีวิตอยู่ ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือพวกเขาตายขณะที่ยังมีความหวัง บุคคลที่ยังมีชีวิตแต่รู้สึกสิ้นหวังหมดกำลังใจนั้น ภูมิต้านทานภายในตัวของพวกเขาก็หมดแรงที่จะต่อสู้ด้วย แต่หญิงคนนี้ยังหวังอยู่ตลอดเวลา ว่าตนจะมีโอกาสหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ แล้วท่านล่ะมีจิตใจเหมือนหญิงคนนี้หรือเปล่า ถ้าท่านท้อแท้ใจก็ให้นึกถึงผู้หญิงคนนี้ครับ ความสำเร็จและความหวังอาจจะไม่เกิดขึ้นเร็วอย่างที่ใจคิด บางครั้งอาจจะต้องใช้เวลา ผมและชวนพิษจึงอยากจะหนุนใจในเวลานี้ให้ท่านได้เป็นเหมือนผู้หญิงคนนี้ที่ไม่ยอม แพ้อะไรง่ายๆ ไม่ล้มเลิกง่ายๆ แต่กลับสู้ต่อไปและมีความหวังใจอยู่เสมอ ข้อที่สอง หญิงคนนี้เป็นโรคเรื้อรังมานานถึง12 ปี นางได้เสาะแสวงหาการรักษาจากที่ต่างๆและจากหมอหลายคนจนหมดเนื้อหมดตัว และ หมด สิ้นทุกสิ่งหรือพูดง่ายๆหมดหมอหมดยา และก็หมดทรัพย์ เช่นเดียวกับที่หลายคน ที่ประสบกับปัญหาเรื้อรังมาเป็นเวลานาน ก็เสาะแสวงหาหมอรักษาตนไม่ว่าจะเป็นหมอผีหมอดูหรือหมอรักษาโรคแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น 3. แม้จะเสาะแสวงหาการรักษามากมายมาเป็นเวลานาน แต่อาการของนางกลับทรุดลง พวกเราหลายคนก็คงจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์เช่นนี้ เหมือนกัน นั่นคือทั้งๆที่เราทำดีที่สุดแล้ว อีกทั้งพยายามหาคำตอบอย่างสุดกำลัง แต่ปัญหากลับไม่คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเลย แต่ตรงกันข้าม กลับทรุดหนักลงไปนั่นคือยิ่งแก้ก็ดูเหมือนยิ่งแย่ ครั้นพอจะ จนปัญญาเข้าก็คิดฆ่าตัวตาย โดยคิดว่าถ้าตายไปแล้วจะหมดปัญหาแต่ผลที่ตามมาก็คือ ต้องไปชดใช้กรรมในนรก และทิ้งปัญหามากมายไว้ให้คนที่อยู่ข้างหลังแก้ไขต่อไป หญิงคนนี้เมื่อมาถึงจุดหนึ่งซึ่งสิ้นหวังในทุกสิ่งแล้ว นั่นคือนางสิ้นความหวังและความศรัทธาในตัวหมอ แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งไม่เคยสูญสิ้นไป จากนางเลยคือความเชื่อว่าตนจะหายโรค เชื่อว่าปัญหาของตนจะมีทางแก้ไขได้ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเลวร้ายเพียงใดก็ตาม ผมได้ชวนพิษอยากให้ท่านมีท่าทีเช่นนี้ในชีวิตนะครับ นั่นคือในทุกปัญหามีคำตอบครับ ในทุกทาง ตันนั้นก็มีทางออกไปได้ แม้จะล่าช้าไม่ทันใจเราบ้าง แต่ผมได้ชวนพิษขอให้ท่านมีท่าที และความหวังเหมือนหญิงคนนี้ นั่นคือตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะสู้จนกว่าปัญหานั้นจะหลุดออกไป ครับมีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ต่อไปว่า ครั้นผู้หญิงคนนั้นได้ยินเรื่องพระเยซูนางได้ยินว่าพระเยซูทรงสามารถทำให้คนตายฟื้นขึ้นได้ พระเยซูทรงสามารถทำให้โรคเรื้อนหายสะอาดได้ ดังนั้นเมื่อหญิงคนนี้ได้ยินเรื่องของพระเยซูนางจึงมีความเชื่ออย่างเต็มหัวใจ นางเคยเชื่อในหมอหลายคนซึ่งนางไปรับการรักษาแต่นางก็ไม่หาย พอนางได้ยินว่าพระเยซูทรงสามารถรักษาโรคภัยต่างๆได้ นางก็เชื่อ ดังนั้น ถ้าท่านเชื่อคำตรัสของพระเยซูเหมือนกับที่เชื่อฟังหมอในทุกกรณีพระเจ้าก็คงจะพอพระทัยแต่ความจริงคือว่าเรามักสงสัยคำตรัสของพระองค์ อะไรเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าหญิงคนนี้เชื่อพระเยซูจริง นั่นคือนางไม่ได้ คอยให้พระองค์เสด็จมาหานางแต่นางแสดงความเชื่อออกมาทันทีโดยการไปหาพระเยซูนั่นคือนาง เดินปะปนไปกับประชาชนที่เบียดเสียด ข้างหลังพระองค์ ดังนั้น แม้จะมีอุปสรรคมากมายเช่น สภาพไร้เรี่ยวแรงของนางเนื่องจากโลหิตตก และอุปสรรค ตามหนทางที่เดินไปพบพระเยซูแต่นางก็ไม่ย่อท้อ เพราะความเชื่อทำให้เกิดความพยายาม ความเชื่อทำให้เกิดแรง ถ้าเราขาดความเชื่อ เราก็ขาดแรงเมื่อเราขาดความเชื่อเราก็ขาดความตั้งใจและเมื่อเราขาดความเชื่อเราก็ขาดความพยายาม ในทางตรงกันข้ามที่ใดมีความเชื่อ ที่นั่นมีแรง ที่ใดมีความเชื่อที่นั่นมีความตั้งใจ และที่ใดมีความเชื่อที่นั่นมีความหมาย เนื่องจากหญิงคนนี้มีความเชื่อนางจึงมีความตั้งใจถึงแม้จะมีคนมากมายขวางกั้นเส้นทางที่นางเดินไปหาพระองค์ และแม้นางจะมีอุปสรรคมากเพียงใด นางก็ยังได้ถูกต้องฉลองของพระองค์เพราะคิดว่าถ้าเราได้แตะต้องแค่ฉลองพระองค์เราก็จะหายโรคได้ หญิงคนนี้ได้พยายามอย่างสุดกำลังจนในที่สุดนางก็สามารถแตะต้องชายเสื้อของพระองค์พระเยซูตามความตั้งใจได้ มีกล่าวต่อไปในพระคัมภีร์ว่า ในทันใดนั้นโลหิตก็ที่ตกก็หยุดแห้งไป ซึ่งหมายความว่าตลอดการเดินทางเพื่อไปหาพระเยซูนั้นเลือดของนางก็ยังไหลอยู่ตลอดเวลา อันเป็นความทุกข์ทรมานอย่างใหญ่หลวง ความเชื่อของหญิงคนนี้เป็นการถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า ซึ่งทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัย เพราะนางมีความเชื่อว่าโลหิตของนางยังตกอยู่ความเชื่อของนางสมควรที่จะได้รับการยกย่อง และพอนางแตะต้องชายเสื้อของพระเยซูแล้ว ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ก็ไหลซ่านออกมาจากพระวรกายของพระองค์ทันที ทำให้พระเยซูทรงประหลาดใจและตรัสว่า ใครถูกต้องเสื้อของเรา ส่วนเหล่าสาวกก็ทูลตอบว่า พระองค์ทรงเห็นแล้วว่าประชาชนกำลังเบียดเสียดพระองค์ และพระองค์ยังจะทรงถามอีกหรือว่าใครถูกต้องเรา ผมตั้งข้อสังเกตกับชวนพิษดังนี้ว่า แม้มีคนมากมายแตะต้องชายเสื้อของพระเยซูแต่ทำไมฤทธิ์ของพระองค์จึงไม่ซ่านออกไป ทั้งนี้ก็เพราะคนเหล่านั้นไม่ได้แตะต้องพระองค์ พระเยซูด้วยความเชื่ออย่างสุดหัวใจและอย่างตั้งใจ ฉะนั้นพระคัมภีร์ยังบันทึกต่อไปว่า หญิงนั้นก็กลัวจนตัวสั่น พอรู้เรื่องที่เป็นแก่ตัวนั้น จึงมากราบลงและทูลพระองค์ตามจริงหมดทั้งสิ้นในเวลานั้น พระเยซูทรงประสงค์จะเห็นคนที่มาแตะต้องพระองค์ พระองค์จึงตรัสแก่หญิงคนนั้นว่า ลูกเอ๋ยที่เจ้าหายโรคนั้นก็เพราะเจ้าเชื่อ จงไปเป็นสุขและหายโรคนี้เถิด ดังนั้นความเชื่อของท่านในพระเจ้าจะทำให้ท่านหายโรคได้ ความเชื่อของท่านจะทำให้ท่านรอดพ้นจากบาป ความเชื่อของท่านจะช่วยให้ท่านเอาชนะทุกปัญหาได้ ความเชื่อของท่านจะทำให้ท่านก้าวหน้า ผมจึงอยากให้ท่านทั้งหลาย ผู้ที่ฟังรายการชมรายการ เข้ามาหาพระเยซูด้วยความเชื่อจริงๆ ยึดพระองค์ไว้ด้วยความเชื่อ และเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นคำตอบของชีวิตอย่าสงสัยนะครับ เพราะสิ่งที่ท่านแบ่งปันในตอนที่ 9 นี้เป็นพระพรแก่ทุกๆท่าน สวัสดีครับ